มื้อนี้เขามา ในนาในทงนะครับ ผู้รถผมจอดติดจานอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวน ในสวนเพิ่นนะครับที่เพิ่นปลูกทุเรียนไว้หลายต้นเลยครับกำลังออกดอกครับ สวนทุเรียนครับ บ้าน ท่าสร้างอยู่ทั้งคลองสงน้ำพี่ครับ ผมเต็มเลยครับ เห็นบ่สวนครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกครับ เจ้าเคยเห็นดอกบ่ <laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ดอกทุเรียนครับ เห็นบ่นี่ครับ โอ้ ครับ เห็นบ่นี่ ดอกมันนี่ครับ ดอกทุเรียนครับ เห็นบ่ ผมเพิ่งเคยเห็นเห็นแต่หน่วยมันเนาะ บ่เคยเห็นดอกจักที่ครับ นี่ครับ พูดนะ ปาด ดูคัก ดอกมัน นี่ครับ มาเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ครับ นี่ครับ